สวัสดีครับเทอร์โบครับผม
สวัสดีครับ
ครับ อ่ะ
ก้องครับ
โฟร์วิวครับผม
วิวครับอ่ะกับงานซูมดาราวันนี้ครับเราสามคนยังไงบ้างเอ่ยครับความรู้สึกหน่อยครับ
ครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
อืม
เพราะว่าเออได้โอกาสจากซุมดาราไม่ได้มาเออ ประกาศรางวัลครับผมปกติก็บอกว่าจะประกาศกับพี่ก้าวแต่วันนี้ตื่นเต้นนิดนึงครับวันนี้มาคนเดียว
อ๋อสายเดียว
ใช่ครับ
อ่ะน้องก้องนะครับ
ครับก็เป็นครั้งแรกของก้องที่ได้มาประกาศรางวัลในซุมดาราก็อย่างแรกต้องขอบคุณซุมดาราที่ให้เกียรติให้ก้องมาประกาศรางวัลในงานนี้นะครับก็ตื่นเต้นมากเลยจริงแต่ก็ เป็นรู้สึกยินดีครับยินดีกับทุกท่านที่ได้รางวัล
อืม ครับอ่ะโฟวิวครับ
ครับผมเป็นเกียรติมากเหมือนกันครับแล้วก็ตื่นเต้นเหมือนก้องเลยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของวิวเหมือนกันปกติวิวก็จะมาแค่ร่วมงานมายินดีกับคนอื่นแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้เฮียหรือพี่ก้าวประกาศรางวัลวันนี้เราได้ประกาศเองแล้วก็ตื่นเต้นมากครับเราขอบคุณมากครับผม
ครับ
ได้ออกมันเหมือนเหมือนกับเราได้ออกมาแบบทำงานเจองานที่แบบเจอเจอคนหรือเจอแฟนคลับเราอย่างเงี้ยรู้สึกยังไงกันบ้างหลังจากที่แบบหายไปน่าจะเป็นปีแหละแต่ละคน
โอ้
อย่างพวกพี่ๆนี่ก็เป็นหลายปีนะสองปี
รู้สึกแบบ ปลดปล่อยครับอ๋อ
เออ
ก็เอาจริงๆช่วงปีสองปีเนี้ยอยู่บ้านเป็นหลักครับผมแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีสัมออนไลน์งานออนไลน์ไลฟ์ซึ่งวันนี้ได้ออกมาเจอคนก็
อืม
รู้สึก ผู้คนก็แบบเอ่อเฮฮาครับ
อืม
มีเอ่อมีความสุขกันทุกคนครับผมแล้วก็ได้พูดคุยกันก็รู้สึกดีครับ
ครับอ่ะน้องครับยังไง
ครับก็รู้สึก ตื่นเต้นดีกว่าเนอะตื่นเต้นที่แบบได้เจอ
เออตื่นเต้นเลย นี่ก็ตื่นเต้น
ทุกคนแบบโอ้โห เราไม่ได้สัมผัสอะไรอย่างนี้มานานมากแบบ
เออ
เป็นปีกว่าแล้วอะแล้วก็ เอาจริงๆนี่ก็รู้สึกแบบ เขาเรียกยังไงอะนะไม่ไม่คุ้นอะมันไม่คุ้นอะ
เออยังแบบ
ใช่
ยังไม่ชิน
ยังไม่ชินอะมันไม่ได้ชินแบบผ่านมาทั้งปีนึงก็รู้สึกดีใจครับที่ได้เจอทุกคนครับผม
ครับอ่ะโฟวิวครับ
ใช่ครับจริงๆก็ตอนแรกก็แอบเก่งเหมือนกันเพราะว่า ช่วงนี้อยู่แต่ในบ้านอะไรก็สัมภาษณ์ออนไลน์ไลฟ์สดอะไรอย่างงี้วันนี้เรามาเจอ
มาเจอแบบ
คนจริงๆเมื่อกี้ถ่ายรูปยังคุยกับกล้องอยู่เลยว่าเอ้ย ทำไมเดี๋ยวรู้สึกยิ้มแปลกๆไปวะ <laughs> อะไรเงี้ย <laughs> ทำไมเรา
ต้องเริ่มปรับตัวอย่างนี้เหรอ
เราแบบ
ต้องเริ่มปรับตัว
ไม่ได้ยิ้มนาน
ไม่ได้แบบถ่ายรูป <laughs> ใช่
ต้องแบบ ต้องตั้งอย่างนี้ แล้วมีพี่พี่พวกพี่ถามอะไรอย่างนี้
เฮ้ยเราพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออ ได้อยู่
ครับ
อ่ะผลงานบ้างของแต่ละคนครับตอนนี้
ครับ
อ่า
ครับตอนนี้ก็มี
ยังไงครับ
Love Stage ครับผม
ครับ
ซึ่ง on air ถึง อี พี ห้า แล้ว แล้วก็กระแสกำลังดีเลยครับ แฟนๆ ก็ชอบมาก feedback ดีมากครับผม
อืมจากนี้ความสนุกสนานความเข้มข้นหรืออะไรมันจะมีเพิ่มมากกว่าเดิมเยอะไหมครับ หรือว่าต้อง
เข้มข้นต้องบอกว่าเข้มข้นกว่าเดิม
อ่า
เข้ม มันเข้มข้นทุกตอนครับ ตั้งแต่อี
ครับ
พี หนึ่งแล้วแต่
อืม
หลังจากเนี้ย อี พี หก อี พี เจ็ด เนี่ยจะมีความดราม่าเข้ามา
อ่านั่นไง
อ่า แล้วก็จะมี ท้ายๆก็จะอาจจะมีอะไรให้แฟนๆได้แบบลุ้นจิกหมอนลุ้นแบบลุ้นลุ้นมาก อี พี ท้ายๆนี่ลุ้นมากบอกเลยครับผม
เออคือคาดเดาไม่ได้เลยว่าจะเป็นอะไรยังไงที่
ใช่
ครับ
เพราะว่ามันมี แฟนอยากให้แฟนๆเอาใจช่วยดีกว่า อี พี เก้า อี พี สิบ อ่าแต่ อี พี หก อี พี เจ็ด เนี่ยที่จะถึงเนี่ยก็คือ
ก็จะเป็นแบบ
ก็จะมีดราม่าแล้วก็จะมีเอ่อ end scene ครับผมที่แฟนๆหลายคนก็อาจจะรอครับผมเพราะว่าก็ค่อนข้างแซบอยู่เรื่องนี้เหมือนกันครับ
เออ
แล้วก็มีแบบ uncut ด้วยนะ
เลิศ
ใน เอ ไอ เอส Play ครับ
มีอังคัดด้วย
ครับ
ของตัวเอง
ส่วนของเราสองคนก็มีซีรีส์ที่ประกาศไปแล้วว่า กำลังจะสร้างอะไรอย่างนี้เป็นโปรเจกต์ซึ่งกำลังจะมาในอนาคตก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามยังบอก รายละเอียดไม่ค่อยได้ครับ แต่ว่าตัวโปสเตอร์แล้วก็มีการปล่อยไปแล้วนิดนึงเหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ
ครับผม
แย้มแย้มหน่อยว่ามันจะประมาณไหนเนื้อเรื่องที่เราจะพูดได้ว่าเป็น มันเออโรแมนติกดราม่าหรือ
ยัง
อาจจะไม่ได้แซ่บเหมือนเขาแต่อาจจะเป็นแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้แบบ
อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ เออ
อืมครับ
น้องน้องกล้องยังไงครับ
ก็เหมือนกันครับ <laughs> ยังพูดอะไรมากไม่ได้ครับ
พูดอะไรมากไม่ได้ครับ เดี๋ยวโดนสั่งเก็บ
เดี๋ยวสั่งเก็บ
เออ
ครับแต่ก็ มาให้ชมเร็วๆนี้แน่ครับสำหรับแฟนแฟนคลับทุกคนก็ อดใจรออีกนิดนึงครับเดี๋ยวได้ดูกันแล้วซีรีส์ของเรานะครับทั้งสามคน
โอ้อย่างปีนี้จะได้เห็นผลงานกันแบบเยอะไหมตลอดปี
โหยังพูดอะไรมากไม่ได้อะ
ปีนี้จริงๆไม่ค่อยแน่ใจเรื่องนี้ เพราะว่าเหมือนกับว่า เราไม่มั่นใจว่าด้วย process การผลิตต่างๆ หรือว่าอะไรมันจะ เสร็จทันปีนี้ไหมหรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าหรืออะไรประมาณเนี้ยครับ มัน เหมือนมีโปรเจกต์ ซึ่งในโปรเจกต์นั้นจะมีหลายๆงานหลาย ๆ เรื่องด้วยกันอะไรเงี้ยมัน
คือ มันเป็นโปรเจกต์ใหญ่ครับของพี่
ใช่
เอ่อ
ที่อ่ะ
<laughs> นาครับ
<laughs>
ก็มันเป็นมันมีหลายเรื่องครับ แล้วก็มี Trouble Maker มี
ใช่
Love Maker ซึ่ง Love Maker เนี่ยก็จะมาทีหลัง Trouble Maker ก็อาจจะได้เห็น
ใช่
Trouble Maker ของเอ่อโบก่อนครับผม
ประมาณนั้นครับ
อ่ะฝากแบบอ้อนแฟนคลับหน่อยฝากแบบให้ติดตามผลงานของ เราทั้งสามคนหน่อยครับแต่อ่ะแต่ละคนเริ่มจากที่
ใช่ครับ ก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ ผลงานเรา เหลือ เวลาอีกไม่นานเกินรอแน่นอน รอกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
ครับอ่ะพี่ก้องครับ
ครับผมก็สำหรับก้องรอฝากรอติดตามผลงานเหมือนกันครับอีกไม่นานครับก็จะได้ให้แฟนๆเนี่ยออกมากรีดกราดกันแน่นอนครับ <laughs> ก็ระหว่างนี้ก็ติดตามพวกเราได้ทางออนไลน์ครับทาง Instagram
ครับก็ เหมือนกันแหละครับ ฝากติดตาม ไอ จี ของพวกเราทั้ง สาม คนด้วยนะครับ ฝากพี่ๆด้วยเนาะ <laughs> ครับ แล้วก็
ซีรีส์
ฝากซีรีส์เรื่อง Love Stage ด้วยครับ on air ทุกวันเสาร์ทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ นะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผม แล้วก็สามารถรับชม rerun ได้ทาง เอ ไอ เอส Play Original ครับผม แถมยังมีแบบ uncut ด้วยนะครับ ก็คือเวอร์ชันทีวีกับเวอร์ชัน เอ ไอ เอส ก็จะไม่เหมือนกันครับผม แล้วก็เร็วๆนี้จะมีเอ่อซีรีส์เรื่องเสน่หาสตอรี่ครับผมของทาง ที วี Thunder ครับ ก็ จะออกมาเร็วๆนี้แน่นอนครับผม ก็ฝากติดตามด้วยครับ